สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่องmoln 2003 นะครับสวัสดีครับหายหน้าหายตากันไปนานเลยนะครับ พอดีผมมือเจ็บนะครับแต่วันนี้นะครับเรามี นาฬิกานะฮะวันนี้เรามาแปลกนะครับเป็นปีใหม่แล้วนะครับเราก็มีนาฬิกานะครับ ยี่ห้อ Casio F-91W นะฮะ ผมว่าหลายๆคนเคยใช้รุ่นนี้นะฮะ แล้วก็รุ่นนี้นะครับมีความนิยมนะครับมาอย่างยาวนานเลยนะครับในยุคสมัยหนึ่งนะครับเคยเป็นรุ่นที่ยอดฮิตสุดๆเลยนะครับในสมัยนั้นนะครับ ก็คือการผลิตเนี่ยประมาณ30ปีแล้วนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ Casio F-91W นะครับผมนะ ซึ่งบอกเลยนะครับว่ามีหลายสีมีหลายสไตล์ให้เลือกนะครับแต่ว่าวันนี้ เรามาแนะนำเรือนนี้นะครับซึ่งเป็นเรือนของผมเองที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ก็นะครับอาจจะมีรอยถลอกนะครับแต่ว่าบอกเลยนะครับว่า รุ่นนี้ครับอึดถึกทนมากๆเลยนะครับผมนะครับเรามาดูตัวถังกันก่อนนะครับตัวถังนะครับจะเขียนว่า Casio F-91W นะครับแล้วจะเขียนชื่อรุ่นนะครับชื่อสีนะครับแล้วก็จะเขียนว่า Made in Thailand นะครับ ED นะครับผมนะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีความเป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามนะครับสีดำเทานะครับผมนะอันนี้ตัวนี้ใช้อยู่นะครับ เป็นของแท้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเป็นของแท้ยังไงนะครับผมนะ ซึ่งเนี่ยของเดิมๆนะครับก็จะเห็นได้นะครับว่าจะเขียนว่า Casio นะฮะ เนี่ยเดิมๆเลยนะครับ สายก็เดิมๆนะฮะ นี่ฮะ ตัวสายนี่นิ่มมากเลยนะครับผมนะ ซึ่งของแท้จะนิ่มมากๆนะครับผม นี่ครับตัวเรือนนะครับก็จะเป็นสีเทานะครับสีเทาดำนะฮะเหมาะสำหรับผู้ชายอย่างเรานะฮะ มีหลายสีให้เลือกนะครับ Casio นะครับแล้วก็บอกเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้นะฮะ ใน Lazada ที่เป็นของแท้นะฮะอยู่ประมาณ400ถึงประมาณ600หรือว่าไม่ก็ทางช่องทางอื่นนะครับ ซึ่งนาฬิกาตัวนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าเพราะว่าทนอึดถึกทนมากๆฮะ แล้วก็ราคาเนี่ยย่อมเยามากๆเลยครับผมนะ มาครับเรามาดูกดปุ่มกันเลยครับว่ามีอะไรให้เลือกบ้างนะครับผมนะฟังก์ชันต่างๆนะจะมีอยู่3ปุ่มด้วยกันนะครับก็จะมี ปุ่ม A ปุ่ม B และปุ่ม C นะครับปุ่ม A อยู่ข้างบนที่ผมกดอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งปุ่ม B นะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราจะมากดปุ่ม B ให้ดูกันก่อนเลยนะครับผมนะโอเคครับมาดูกันครับว่าเป็นโหมดอะไรครับนี่ครับเป็นโหมดตั้งนาฬิกาปลุกนะครับซึ่งถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเวลาเรากดด้านบนนะครับก็คือปุ่ม A นะครับผมนะ กดได้เลยครับแล้วก็มาเลือกนะครับว่าจะเปลี่ยนทางไหนนะฮะนี่ฮะแล้วก็มากดถึงหน้าเดิมนะครับผมนะต่อไปนะครับก็จะเป็น โหมดของการ จับเวลานะครับ เราจะกดไม่ใช่ปุ่มนี้นะฮะเราจะกดปุ่ม C นะฮะเพื่อเป็นการจับเวลานะครับนี่ครับ จะเห็นได้นะครับว่าสามารถจับเวลาได้นะครับ เป็นนาฬิกาที่ฟังก์ชันเยอะมากครับถ้ากดปุ่ม Reset นะครับให้กดปุ่ม A นะครับแล้วก็กดปุ่ม B เพื่อกลับไปหน้าแรกนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนนะครับ นาทีนะครับแล้วก็ชั่วโมงนะครับแล้วก็วินาทีนะครับ เนี่ยจะเป็นกลุ่มนะเราสามารถกดได้เลยนะครับนี่ครับอันนี้จะเป็นเดือนนะครับเดือน1นะฮะ แล้วก็วันที่นะครับอยู่ข้างบนนะครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมนะ แล้วก็เป็นวันนะครับนี่ฮะ สามารถปรับได้นะครับตอนนี้ผมก็อัดตอนประมาณ สามทุ่ม 14 นาทีนะครับของวันที่24นะฮะ นี่ครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าอันนี้จะเป็นวันที่นะฮะก็คือ Tuesday Monday นะครับที่เป็นตัวย่อนะถือว่านาฬิการุ่นนี้นะครับถือว่าคุ้มมากๆนะครับผมนะ แล้วก็นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นการ กดนะครับการตั้งเวลาหรือว่าการ ให้เสียงนะฮะนี่ฮะ สามารถกดได้ตรงนี้เลยนะครับผมนะ เห็นไหมฮะ นี่ครับผม ก็จะสามารถกดตั้งเวลากดปลุกได้นะครับผมนะ ซึ่งนาฬิกาตัวนี้นะครับมีเสียงด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นนาฬิกาที่คลาสสิกนะฮะ แล้วก็เหมาะกับคนที่กำลังไปเรียนหรือว่ากำลังศึกษานะครับซึ่งผมก็ใช้อยู่นะตอนนี้นะครับนี่ครับมีไฟด้วยนะครับสามารถกดไฟได้ด้านบนนะครับปุ่ม A นะครับ ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ น้ำหนักเบานะครับแล้วก็มีอายุการใช้งานนานมากครับ โอเคครับต่อไปเราอยากรู้ไหมครับว่าจะแท้ยังไงนะครับเรามากดตรงนี้นะครับ เราจะมากดตัว C นะครับประมาณ5วิกันนะครับกด1 2 3 4 5นี่ฮะ จะขึ้นนะครับว่าเป็น คาสิโอ นะครับตัวเครื่องมันจะเขียนว่า คาสิโอ นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งของแท้ไม่สามารถของเก๊ไม่สามารถกดได้นะครับบอกกันก่อนนะครับนี่ครับกดอีกทีครับ1 2 3 4 5นี่ฮะเขียนว่า คาสิโอ นะฮะ นี่ฮะ ถือว่าเป็นนาฬิกานะครับอีกหนึ่งเรือนนะครับที่ ทุกคนนะครับคือน่าจะเคยใช้นะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่ตอนนี้นะครับน่าเก็บสะสมมากๆครับผมนะมีหลายสีด้วยแล้วก็มี น้ำหนักเบานะครับสามารถกันน้ำได้อีกนะครับแต่ว่าข้อควรระวังของรุ่นนี้ก็คือ ถ้าใช้ในระยะเวลานานนะครับ หรือว่าเราไม่ได้เก็บไปที่ที่ดีนะครับ หรือว่าไปตากแดดตากลมนะครับ อาจจะ มี สายขาดนะครับ หรือว่า อาจจะมีรอยถลอกแบบของผมก็ได้นะครับ แต่ของผมก็เป็นรอยถลอกนิดหน่อยนะ ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ ตัวเรือนก็มีความสวยงามนะครับ มีรายละเอียดที่ดีมากนะครับผมนะ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปในอนาคตนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมรีวิว นาฬิการุ่นไหนอีก สามารถแนะนำได้นะครับ แล้วก็อาจจะมาอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะครับ ตอนนี้ร่างกายยังไม่ไหวนะครับ มือยังเจ็บอยู่นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ